สวัสดีครับแฟนฮานอยทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาหาเลขของวันที่สิบสี่นะครับ สิบสี่นะครับเอาผลของวันที่ สิบสามนะครับมาหาเลขวันที่สิบสี่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเริ่มเลยนะครับสองสามหนึ่งนะฮะผลของวันที่ สิบสามนะครับสองสามหนึ่งนะครับ คูณด้วยสูตรของเราเหมือนเดิมนะครับ แปดสองแปดนะครับ อ่าคูณเลยนะฮะสองคูณแปดเป็นหนึ่งหกนะครับ สามสองเป็นหกนะครับ คูณแปดเป็นแปดนะครับ ได้ ตัวเลขน่าจะน้อยวันนี้ได้ หกหกแปดนะครับ สองตัวก็เป็นสอง สี่นะฮะ ส่วน เลขอีกกลุ่มหนึ่งหนึ่งหกแปดนะครับเพราะว่ามีหก หกตัวเดียวกันตัดออกนะครับก็เป็นหนึ่งหกแปดนะครับ สองตัวก็จะเป็นเจ็ด สี่นะฮะ ครับสองสี่กับเจ็ดสี่นะครับเดี๋ยวเรามาลงตารางเลยนะครับ ฮานอยวันนี้ วันนี้วันที่สิบสี่นะครับหนึ่งหก สอง อุ้ย ตั้งกล้องใหม่นะ ครับ เดี๋ยวค่อยดูอีกทีก็ได้ฮะเดี๋ยวทำเลยฮะ เลขที่ได้ก็คือสองสี่กับ เจ็ดสี่นะครับ อ่า ครับจัดการขึ้นลงเลยนะครับสองอ่าสองหกสองห้าฮะ แล้วก็สามสี่ สี่สี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสองสามสองสองนะฮะ นี่ก็เป็นหนึ่งสี่ศูนย์สี่นะครับ เจ็ดสี่ก็จะเป็นเจ็ดห้าเจ็ดหกนะครับ นี่ก็เป็นแปดสี่ เก้าสี่ มีเจ็ดสามเจ็ดสอง หกสี่ห้าสี่นะครับ อันนี้เลขเยอะ เยอะเลยครับไม่มี ไม่ตรงกันเลย ไม่มีชนกัน ห้าสี่หกสี่ สามสี่ สอง ไม่มีครับ อันนี้ดูก็พิจารณาดูอีกทีนะครับ เพราะตัวเลขมันเยอะนะครับ ของวันนี้ สามตัวหกหกแปดกับหนึ่งหกแปดนะครับ ไม่มีหกหกแปดไม่มีในนี้ แต่ว่ามาเข้ากลุ่มนี้นะครับ วันนี้แตกต่างนะครับ วันนี้ ก็น่าลุ้นอยู่นะครับ ตัวเลขไม่โดนกัน มีเบิ้ลนะครับ เบิ้ลก็มี สองสองสี่สี่นะครับ แล้วก็หกหกนะครับ สองสองสี่สี่ หกหกเป็นเลขคู่นะครับ ฝั่งคู่นะ นะครับ ผลออกครับ แปดกับสามก็ยังคงเข้าอยู่นะครับ เมื่อวานก็เข้าตัว วานผลออกสองสามหนึ่งเนาะ สองสามหนึ่งกับ หนึ่งสี่นะครับ สองสามหนึ่งกับหนึ่งสี่นะครับ วานแค่เฉียวนะฮะไม่โดนครับไม่ไม่ไม่เข้าครับ ก็มีแค่สี่สองครับ สี่สอง หนึ่งห้าเออมันก็ ก็ไม่โดนก็ถือว่าไม่ไม่เข้านะครับ หลุดนะครับ โอเคครับวันนี้อีกวันนะฮะเป็นแนวทางนะครับสำหรับ อ่าหวยฮานอยวันที่สิบสี่อ่าไก่ขันรับโชคอีกนะครับ วันนี้ ไก่ขันรับโชคนะครับ ลองดูนะครับ ลองพิจารณาดูนะครับ แปดกับสามนะฮะก็น่าลุ้นอยู่นะครับน่าจะเข้า ส่วนตัวผม เบิ้ลเบิ้ลบนนะเบิ้ลบนน่าลุ้นนะครับ เบิ้ลบน เพราะมันห่างห่างมาเยอะนะครับ ดูนี่ก็ได้ครับ